ส่วนอันนี้ เป็นตัวอาร์ตมันครับผม นะครับ อันมันตัวนี้250แกรมครับผม ไซส์12 18นะครับ มาดูดี โอ้สุดยอดครับผม เซตยังไงก็สวยนะครับรุ่นนี้ เหมาะอย่างมากกับการทำงานนะครับรุ่นนี้สุดยอดเลยครับผม ภาพรวมถือว่ามันโอเคนะครับผม โอเคมากในส่วนตัวนะครับผม โอ้สุดยอด นี่ดูครับผมกีวี โอ้สุดยอด <laughs> นี่สีดำครับผม อันมันหนานะครับ250แกรัมตัวนี้ โอเค ประมาณนี้ สุดยอดครับผมรุ่นนี้